ดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องแฟงสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้น้องแฟงนะคะจะพามาชมรถมือสองนะคะ สภาพป้ายแดง รถใหม่สภาพดีนะคะ หรือเรียกว่าการันตีศูนย์เหมือนสภาพป้ายแดงได้ค่ะ และที่ร้านนะมีรับประกันให้สูงสุดถึง 3 ปีเลยนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์หรือว่า อะไรต่างๆ จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ลูกค้าคุยกับทางร้านด้วยนะ และที่ร้านนะคะรับประกันนะรถทุกคันไม่มีจมน้ำไม่มีกอไม้และไม่มีพลิกคว่ำนะคะ หากลูกค้าตรวจเจอนะคะ ที่ร้านเรายินดีคืนเงิน 100% เลยนะคะ หากไม่แน่ใจลูกค้าเข้ามาเช็คดูรถจริงที่ร้านก่อนได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะที่ร้านเรานะยังมีโปร10ลดแสนอยู่นะคะลูกค้า นี่นะ แบงค์10นะคะ ไม่จำกัดปีไม่จำกัดพศนะคะ รับนะคะ ที่ร้านรับนะคะ จะใช้เป็นส่วนลดจากราคาหน้าป้ายเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถใช้แทนเงินดาวน์ได้นะ และหากลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ที่ร้านแบงค์10เราไม่รับซื้อนะคะ เราใช้เป็นส่วนลดในการออกรถเท่านั้นนะคะ เช่นน้องคันนี้นะคะ ออกใหม่ล้าน 7นะคะ ราคาหน้าป้ายน้องอยู่ 900,000 กว่าบาทนะคะ แต่ลูกค้ามาจากคลิปนี้นะ น้องแฟงให้ 800,000 กว่าบาทค่ะ และถ้าลูกค้ามีแบงค์10แบบนี้นะคะ รับส่วนลด 100,000 บาทค่ะ เหลือ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้ามาจากคลิป น้องแฟงนะคะ และมีแบงค์10แบบนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ น้องคันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 นะคะ ตัวนี้จะผ่อนเริ่มต้นหมื่นกลางๆ เท่านั้นนะคะ จะได้เจ้า Ford Everest 2.0 Titanium Plus คันนี้ไปขับเลยนะ ตัวนี้นะคะไมล์ 200,000 เท่านั้นนะ ตัวนี้ได้เครื่องดีเซลนะคะ น้องมาพร้อมสี two-tone นะคะ เป็นสีขาวตัดกันกับสีดำนะคะ ใครกำลังมองหารถไซส์ใหญ่ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ สภาพดีมากเลยนะคะ สวยทั้งภายนอกภายในเลยนะคะสำหรับแบรนด์ Ford คันนี้ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันนะคะ น้องคันนี้นะคะ ให้กระจังหน้าสีดำนะคะ นี่นะน้องมาพร้อมรูระบายรังผึ้งตรงนี้นะคะ บอกเลยว่า Ford คันนี้น้องสวยมากออกใหม่ล้าน 7แต่วันนี้ เหลือเพียงแค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะน้องแต่งรอบคันมาให้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากเข้ามาดูรถจริงที่ร้านได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะน้องมาพร้อมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ และตัวนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เป็นไฟตัดหมอก แบบนี้นะ น้องคันนี้นะคะให้เซ็นเซอร์รอบคันมาให้นะคะ ลูกค้าส่วนด้านข้างน้องได้คิ้วล้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะบอกเลยนะคะ คิ้วล้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวล้อล้นออกมานะคะ ตัวนี้มีคิ้วล้อมาให้ค่ะ ส่วนยางนะคะ อยากขัดเงามาให้นะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กมาให้นะ ตัวนี้ แต่งรอบคันมาให้เลยนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ น้องมีติดกระจกมาให้นะคะ ตัวกระจกเป็นสีดำนะคะ นี่นะ ตัวนี้มาพร้อมกุญแจแบบ keyless นะคะ ตัวนี้มีบันไดมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวมาชมภายในน้องคันนี้กันนะคะ ส่วนภายในนะคะบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้คู่หน้าทั้ง2ตัวเลยนะคะ มาพร้อมไฟก่อนขึ้นตรงนี้นะ เป็นเอเวอเรสต์นะคะ มีพรมมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ น้องมาพร้อมหน้าจอแบบนี้นะคะ ที่ทันสมัยนะตัวนี้ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะ หน้าจออปชั่นของ Ford นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เป็นดีไซน์ที่ทันสมัยนะคะ นี่นะ หรือใครนะคะที่อยู่ใกล้ขอนแก่นนะคะ เข้ามาดูรถจริงที่ร้านได้เลยนะคะ แจ้งนัดน้องแฟงได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องแฟงดูเงื่อนไขไว้รอนะคะ ส่วนคอนโซลกลางนะคะ มีหน้าจอมาให้มาพร้อมช่องแอร์นะคะ บอกเลยว่าน้องคันนี้แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ หากลูกค้าชอบนะคะ อย่าลืมเข้ามาดูรถจริงและแจ้งนัดน้องแฟงนะคะ ส่วนกระจกแต่งหน้านะคะ แน่นอนว่าน้องมีมาให้นะ นี่นะคะ บอกเลยภายในน้องคันนี้กว้างมากๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบรกมือ manual นะมาพร้อมที่รองแขนและที่ใส่แก้วน้ำอีกตรงนี้นะคะ ช่องเก็บของได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า มาพร้อมปุ่ม push start นะคะ ตัวนี้ ขับง่ายๆสบายๆนะคะ ส่วนประตูนะคะ น้องออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ ปรับล็อกอัตโนมัติมาให้นะคะ ไปต่อกันที่ด้านหลังนะคะ นี่นะ ส่วนตัวนี้นะคะ ด้านข้างน้องนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังมาให้นะคะ ตัวนี้เป็น7ที่นั่งไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้ข้อดีของเบาะหนังนะคะ เช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะน้อง มาพร้อม เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องเชื่อมต่อนะคะ ชาร์จแบตออปชั่นมีมาให้นะคะ ช่องใส่เอกสารข้างหลังนะคะ ตัวนี้ยัง ใหม่ๆอยู่นะคะ อายุการใช้งานที่น้อยมากๆเลยนะคะ ช่องแอร์มีมาให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ภายในกว้างๆเลยนะคะสำหรับน้องเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ ส่วนตัวประตูนะคะมีมาให้เหมือนด้านข้างของคนขับเลยนะคะ หากชอบนะคะ อย่าลืมเข้ามาแจ้งนัดน้องแฟงได้นะคะ เดี๋ยวน้องแฟงส่งรูป หรือว่าดูรายละเอียดเงื่อนไขไว้ให้นะคะ ตัวนี้นะคะพอพับเบาะเข้าไปได้นะคะ ข้างในกว้างเหมือนกันค่ะมาพร้อมกับช่อง วางแขนตรงนี้ค่ะ ใส่แก้วน้ำได้ข้างหลังกว้างๆตรงนี้ค่ะมีพรมมาให้นะ นี่นะคะหากชอบนะคะ อย่าลืมแจ้งนัดน้องแฟงนะคะ เดี๋ยวน้องแฟงดูเงื่อนไขไว้รอลูกค้านะคะ ส่วนด้านหลังตัวนี้น้องมาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้น้องเป็น 4 wheel มาให้มีกล้องมองหลังมาให้ส่วนไฟท้ายนะคะ จะได้ไฟท้ายรูปตัว C นะคะ ได้ไฟท้ายสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะ หากลูกค้าชอบนะคะ แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ แล้วทักมาที่บ้านเขียวที่ @123b นะคะ หรือใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วไม่สะใจนะคะ เข้ามาดูรถจริงที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านนะคะ น้องคันนี้จอดอยู่ที่สาขาขอนแก่นค่ะ หากลูกค้านะคะจะเข้ามาแจ้งนัดน้องแฟงก่อนได้นะคะ เดี๋ยวน้องแฟงมาบริการค่ะ ลูกค้านะคะ หากลูกค้ามีแบงค์10แบบนี้นะคะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ 10ลบแสนนะคะ 10ลบแสนนะ และวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ และหาก ลูกค้า จะเข้ามาอย่าลืมแจ้งนัดนะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีอัปเดตคลิปทุกวันนะคะ